สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหานะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องกลับมาพ้อกันอีกแล้ว เนาะ บรรยากาศมีหมอกนะครับมื้อนี้เนาะ ไม่ได้พ้อกันโดนนะครับมื้อนี้ก็พามาเลาะขึ้นโคกอีกคือเก่าพี่น้อง นะครับ พิกัดอยู่ท้ายคลิปด้วยพี่น้อง พิกัดโคกนะครับ เอาจังไหนตามรุ่นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่านะครับ มาเป็นเห็ดหยังพี่น้อง นะครับ ไปลุยหานำกัน ห้ามหมานนะครับบ่ได้ขึ้นโคกโดนแล้ว เห็ดผึ้งไตไก่นะครับ ผึ้งนกยูงครับ เบิ่งหัว <laughs> สีงามเลยพี่น้อง นี่ครับ เห็ดผึ้งนกยูงพี่น้อง งามๆครับ มีกี่น้อยน้ำนะครับ แต่บ่ได้เอา อีกดอกหนึ่งนะครับ นี่เป็นเห็ดผึ้งเหลืองนะครับ นี่ ปาดพอแล้วพี่น้อง เห็ดผึ้งนกยูงครับ สี่ดอก ขาต้องอยากขึ้นล่าจักหน่อยไม่ได้เอายาวนะครับ เห็ดผึ้งเหลืองนะครับ <laughs> มึงดอกน้อยๆดอกนี้ดอกงามครับ เห็ดผึ้งเหลืองพี่น้อง มีอีกนะครับ อีกดอกหนึ่งครับ ผึ้งเหลืองครับ นี่กำลังเกิด เป็นเห็ดผึ้งนกยูงนะครับ เห็ดผึ้งเหลืองได้พี่น้อง นะครับ ดอกซ้ำนี่กำลังงามเลยนะครับ ผึ้งเหลือง มีอีกครับ เดี๋ยวโอ้เป็นหมูเลยพี่น้อง ปกติที่ดอกใหญ่ก็นี่นะครับคันมองไอ้ ช่วงแล้วแต่ช่วงนะครับ ช่วงฝน ดีๆช่วงแรกๆนะพี่น้องดอกบักใหญ่เลย ไปยังอีกสามดอกสี่ดอก ดอกน้อยๆที่กับยิฟอนะครับถ้าเขาว่าเอากับฟอ ดอกน้อยๆติดกับดอกใหญ่ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกน้อยน้ำ อันนี้เป็นเห็ดผึ้งนกยูงด้วยพี่น้อง เกิดอยู่น้ำกัน ผึ้งนกยูงครับ ต่างกันในคนละสีกันนะครับ พอแล้วพี่น้อง อุ้ย จากดอกนี่ สองดอก สามดอกครับ อ่ะเดี๋ยววนไห้ก่อน หาพ่ออีก พ่อแล้วดอกหนึ่งนะครับ งามเลยพี่น้อง <laughs> เป็นเห็ดผึ้งเหลืองนะครับ ขาอวบๆ ปาด <laughs> เบิ่งเห็ดผึ้งดอกนี่พี่น้อง ไหนเป็นเห็ดผึ้งนกยูงนะครับอู้ยขาบักใหญ่ อ๋อ บอด นี่ สภาพเบิ่งบ่ได้เลยนะครับ ดอกบักใหญ่ เน่า ขาใหญ่แท้ นี่พ้อดอกงามแล้วครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ สีออกเข้มๆค่ำๆแน่นะครับ เห็ดก่อนะครับ เห็ดผึ้งเหลืองครับ อันนี้เหลืองคนละอย่างกันเด้พี่น้อง อันนี้เหลืองขนมปังครับ นี่ คนละอย่างกัน เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ นกยูงแคะเด้อ <laughs> ดอกบัวบเลยครับ เห็ดผึ้งนกยูง บ่ทันใหญ่ อ๋อเดี๋ยวเรียกเอาครับ เห็ดผึ้งนกยูงนะครับ พาดสีแดงสดเป็นตะไนพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองนะครับ ดอกหนึ่งเน่าละ ได้ดอกเดียว เห็ดก่อครับ สีงามเลยพี่น้อง เห็ดผึ้งแดงนะครับ เอาละครับผมพี่น้องนะครับ ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายของเฮาอีกคือเก่าพี่น้อง เอาสำหรับพิกัดเมื่อนี้นะครับ โคกสี่สิบสี่แล้วพี่น้อง นี่ผลงานของเฮาเมื่อนี้ ถือว่าได้อยู่นะครับ เห็ดผึ้งเหลืองผึ้งนมปัง เห็ดก่อนะครับ แล้วก็เห็ดผึ้งนกยูง กำลังเกิดก็มี อันนี้เป็นเห็ดอันนั้นเด้อ นะครับ เห็ดผึ้งเออ ผึ้งนายูนี่ ดอกกำลังงาม ผึ้งนกยูง ผึ้งแดงใส่ละ <laughs> ผึ้งแดง ไปนะครับ ถือว่ามาเต็มอยู่ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ คลิปหน้า สิพาไปทางใดนะครับ จะไหนตามลุ้นตามเบิ่งนำกันอีกคือเก่าพี่น้อง ครับห้าหมาน เห็ดกะออก ค่อนข้างออกห่างอยู่นะครับ หายากไม่ได้ออกทั่วไปเลยพี่น้อง แล้วแต่ดอนนะครับ ออกเป็นหม่องเป็นหม่องไป แล้วก็ ออกหมู่บ่ใหญ่นำนะครับ ไปพี่น้องคลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ